ค่ะและในช่วงนี้นะคะเราจะมาตามติดสถานการณ์นะคะซึ่งเป็นข่าวที่ค่อนข้างอุกอาจนะคะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่จังหวัดขอนแก่นกับการที่มีคนร้ายนะคะเข้าบุกชิงทองกว่า 26 บาทค่ะ เกิดเหตุอุกอาจนะคะย่านชานเมืองขอนแก่นค่ะเมื่อวานนี้นะคะที่คนร้ายค่ะเป็นชายบุกเดี่ยวค่ะควงเหล็กตะขอนะคะสอยสร้อยทองกลางร้านทองนะคะในตำบลบ้านทุ่มขอนแก่นกวาดทองรูปพรรณค่ะน้ำหนักรวมถึง 26 บาทมูลค่าเฉียด 2 ล้านบาทนะคะก่อนที่จะซิ่งรถจักรยานยนต์หลบหนีลอยนวลค่ะซึ่งล่าสุดนะคะตำรวจค่ะระดมกำลังชุดสืบสวนภาค 4 ลงพื้นที่พบคนร้ายนะคะวางแผนมาเป็นอย่างดีใช้เส้นทางนะคะในสายรองหลบหนีเลี่ยงด่านตำรวจค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกาของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะอย่างในภาพตอนนี้จากกล้องวงจรปิดนะคะที่ห้างทองกรุงเทพเยาวราชค่ะตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะกล้องวงจรปิดค่ะจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะคนร้ายเป็นชายรูปร่างท้วมนะคะสูงประมาณ 165-170 เซนติเมตรค่ะสวมเสื้อแขนยาวสีดำนะคะกางเกงยีนพร้อมกับสะพายกระเป๋านะคะเดินเข้ามาในร้านค่ะทำท่าเหมือนจะมาส่งของก่อนที่จะตะโกนขู่นะคะพนักงานเป็นภาษาอีสานนะคะว่าให้เอาทองมาหากไม่เอามาเนี่ยจะยิงนะคะก็เป็นการขู่อย่างอุกชะกันเลยนะคะจากนั้นค่ะคนร้ายนะคะได้ใช้ไม้แล้วก็ท่อนเหล็กยาวกว่า 2 เมตรนะคะกระทุ้งตู้กระจกค่ะจนแตกละเอียดจากนั้นค่ะก็ใช้เหล็กปลายตะขอสอยเอาสร้อยทองไปได้ทั้งหมด 11 เส้นค่ะซึ่งแบ่งเป็นน้ำหนักทอง2 บาท 9 เส้นนะคะ3 บาท 1 เส้นและ 5 บาทอีก 1 เส้นน้ำหนักรวมนะคะอยู่ที่ 26 บาทค่ะมูลค่าความเสียหายก็คือสูงถึง 1,900,000 บาทเศษค่ะ
ทางด้านพนักงานร้านทองที่อยู่ในเหตุการณ์3คนนะคุณผู้ชมถ้าเห็นเนี่ยคือเนี่ยเขากำลังหลบอยู่ใต้เคาน์เตอร์นะเพราะว่าก็กลัวเพราะว่าคนร้ายเนี่ยมาพร้อมกับปืนแล้วก็ขู่นะว่าถ้า
ค่ะ
พี่คิงต้องพูดเป็นภาษาอีสานเหมือนเขา
อื ม ไม่กล้า
ไม่ได้เหรอเอาทองมาหากไม่เอามาจะยิงหนูก็ไม่กล้าพูดเหมือนกันนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือพนักงานเนี่ยเข้าใจว่าเป็นพนักงานส่งพัสดุ
<laughs> อ๋อ อ้าว
เลยไม่ได้เอะใจอะไรนะคะเพราะว่าถือท่อนไม้มาด้วยก็เลยแบบว่าพอเขาขู่จะยิงเนี่ยทุกคนก็เลยรีบหลบหาที่ปลอดภัยนะคะซึ่งคนร้ายก็ใช้เวลาเพียงไม่นานในการกวาดทองแล้วก็วิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีเทาดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขี่หลบหนีมุ่งหน้าไปทางบ้านโคกสูงค่ะไปฟังเสียงพนักงานร้านทองกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ตอนเขาเข้ามาคือเราก็เตรียมตัวที่จะรับลูกค้าค่ะ
อ่า
ก็คือเขามาก็คือเขาถือไม้มาแล้วเขาก็เปิดประตูเข้าไปเลยค่ะไม่ได้ตั้งตัวเลย
เห็นตอนเขาเดินเข้ามาไหมครับ
เห็นเดินมาตอนเขาถึงหน้าร้านแล้วค่ะ
เออ
ถึง
ตอนนั้นคิดว่าเป็นลูกค้าหรือเปล่า
คิดว่าเป็น ส่งของค่ะพัสดุใช่ค่ะ
ส่งของ อืม
แล้วก็แค่นั้นเขาก็ ทำ อันนี้ของเขาเลยค่ะก็คือเราไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยเขาขู่ว่าอยู่3
ตอนนั้นอยู่กันกี่คน
คนค่ะ
คน
เขาขู่จะยิงเราก็หลบเลยค่ะหลังจากนั้นก็คือเขา ก็ทำการของเขาเลยค่ะ
เขาพูดว่ายังไงบ้างครับพี่
ก็เขาบอกเขาออกเขาเข้ามาเขาก็บอกว่า เอามา คันบ่มากูสิยิง
พูดเป็นภาษาอีสาน
แม่นจ้ะ ก็คือเฮาก็หลบเลย หลังจากนั้นคือเฮาก็บ่เสี่ยงเลยจ้ะ
ค่ะก็สำเนียงนี้เลยนะคะที่พูดเป็นภาษาอีสานแล้วก็เป็นการขู่นะคะซึ่งทางพนักงานนะคะก็ไม่ได้แบบไว้ว่าจะกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะก็เลย
อืม อืม
ต้องหลบหนีไปก่อนนะคะซึ่งล่าสุดค่ะทางพลตำรวจตรีอนุวัฒน์สุวรรณภูมินะคะท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นได้เรียกประชุมด่วนชุดสืบสวนสภ.บ้านเป็ดร่วมกับสืบสวนจังหวัดนะคะและก็สืบสวนภาค
อืม
4 ค่ะเพื่อแกะรอยคนร้ายรายนี้นะคะซึ่งความคืบหน้าล่าสุดจากการตรวจสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุค่ะก็ตรวจพบนะคะเป็นท่อนเหล็กและก็ไม้หน้าสามที่คนร้ายทิ้งไว้นะคะซึ่งทางพิสูจน์หลักฐาน 4 ก็ได้ทำการเก็บลายนิ้วมือแฝงไปตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะคะท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ
ครับหลังจากเกิดเหตุนะครับเราในส่วนของทาง ตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีชุดสืบมีของจังหวัดแล้วก็ทางสืบภาคนะครับ ได้ลงมาเพื่อ ตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการติดตามคนร้ายนะครับปัจจุบันเรา มีข้อมูลในเรื่องของรายละเอียดของคนร้ายเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ ทิศทางการหลบหนีคนร้ายนะครับที่เรากำลัง ดำเนินการกันอยู่ปัจจุบันเรา สภาพกำลังต่างๆเรากำลังเตรียม ไล่ล่าคนร้ายอย่างเต็มที่ครับในรายนี้ก็ เบื้องต้นเนี่ยจาก ภาพที่ปรากฏนะครับก็คนร้ายก็มีการเตรียมอุปกรณ์มา ซึ่งก็
จังหวัดขอนแก่นนะคะก็ได้ระบุนะคะว่าคนร้ายเนี่ยมีการวางแผนมาอย่างแยบยลนะคะมีการมาดูลาดเลาก่อนลงมือและเลือกใช้เส้นทางหลบหนีที่เป็นเส้นทางรองผ่านหมู่บ้านต่างๆมุ่งหน้าไปทางอำเภอพระยืนค่ะเพื่อหลีกเลี่ยงถนนสายหลักที่มีด่านตรวจขณะนี้นะคะตำรวจพอจะทราบเส้นทางหลบหนีที่แน่ชัดแล้วและกำลังระดมกำลังไล่ล่าตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดค่ะ
อืม ค่ะ โอ
ก็ถือ้ว่าเตรียมการมาเป็นอย่างดีและที่สำคัญคือลงมือคนเดียวด้วย
ค่ะ อืม
โอ้โหไม่ธรรมดานะถือว่า
จริงค่ะ
วางแผนมาอย่างดีมากๆแล้วก็มีการ ระบุเส้นทางต่างๆว่าจะต้องไปทางไหนหลบหนีทางไหนนะคะทุกอย่างเนี่ยวางแผนมาทั้งหมดแล้ว
คิดมาแล้วจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้คิดการเข้าไปบุกเดี่ยวเนี่ยมันอันตรายมาก
อืม อืม
นะคะแล้วก็มีโอกาสสูงมากที่ตำรวจจะตามตัวได้ง่ายนะคะแต่อันนี้คือวางแผนแม้กระทั่งเส้นทางหลบหนี
คือส่วนมากเนี่ยบุกเดี่ยวเนี่ยบางทีไม่รอด
ค่ะ อืม
ไปไม่ถึงเท่าไหร่หรอกก็โดนแล้ว
ค่ะ จริง